สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50ยังฟิตได้
ครับวันนี้เราจะมาแนะนำการออกกำลังกายก็คือบริหารช่วงขากันโดยที่เรามีอุปกรณ์ก็คือขาของเราและ
เก้าอี้ค่ะ
ครับผม เรามาดูท่าที่หนึ่งกันเลยนะครับเรามือจับเก้าอี้ไว้นะครับเสร็จแล้วเราขาชนขึ้นมาแทงขึ้นมาแล้วก็อ้อมไปแตะข้างหน้าโอเคนะครับนับหนึ่งอย่างนี้นะครับเราจะทำข้างละ5ครั้งนะครับลองดูครับผมครับไปปึ๊บแตะ 1 2 3 4โอเคครั้งสุดท้ายครับผม5โอเคเปลี่ยนข้างครับผม ไป1โอเค 2 3 4และสุดท้ายครับผม5โอเค อันนี้คือท่าที่1และเดี๋ยวเราไปดูท่าที่2ต่อครับ
ค่ะ
ท่าที่2เรายังคงใช้คอนเซ็ปต์เดิมก็คือขึ้นมานะครับแต่คราวนี้เราจะออกไปข้าง ออกไปข้างปุ๊บแล้วเตะไปข้างนะครับโอเค เราทำข้างละ5ครั้งนะครับโอเคไปครับผมขึ้น ออกไป1ดีครับผมขึ้น
เกาะเก้าอี้ไว้เพื่อพยุงตัวเองนะคะ
2ใช่ขึ้น3ไปขึ้น4โอเคขึ้น5โอเคข้างหนึ่ง
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
ไปขึ้นไปเอาไป1ขึ้น2ดีครับผมขึ้น3ขึ้น4ครั้งหนึ่งขึ้น5โอเคอันนี้คือท่าที่2 แล้วเดี๋ยวเรามาดูท่าที่3กันต่อ
ค่ะ
ท่าที่3ครับ เมื่อกี้เราเตะข้างแต่คราวนี้เราจะเตะเฉียงไปด้านหน้านะครับโอเคลองดูขึ้นเตะเฉียงไป1โอเค2 3 4และสุดท้ายครับผม5โอเคเปลี่ยนข้างครับผมครับ1 2 3 4และ5โอเค นี่คือท่าที่3แล้วเดี๋ยวเรามาดูท่าที่4กันต่อครับผมท่าที่4เรายังคงคอนเซ็ปต์เดิมนะครับแต่ทีนี้เราจะเตะไปด้านหลังโอเคโอเคครับผม1
ค่ะ ค่ะ
2 3 4
วันนี้โดน
5เราจะโดนกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเรานะครับท่านี้โอเคไปก้นด้วยใช่1
รู้สึกเลยก้นด้วย
2 3 4 5โอเค
ค่อยๆฝึกไปนะคะสี่ท่าเอาเก้าอี้มาพยุงนะคะก้นสวยขาสวยค่ะ
นะครับ ใช่ครับผมแล้วเราก็ถ้าเราไหวเราอาจจะเพิ่มปริมาณจำนวนครั้งขึ้นไปนะครับแล้วก็อย่าลืมว่า1ท่าเราทำ3เซตด้วยกันครับผม
ค่ะ ค่ะคลิปดีๆอย่างนี้จาก
โค้ชพี่ตุ้มครับผม
และโค้ชพี่กุ้ง
จากเพจ
50ยังฟิตได้ค่ะ
บ๊ายบายครับผมครับสวัสดีครับ